พี่น้องไปไม่ได้นะครับ บัตรเข้าชมงานบัตรชมกลุ่มปิดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
ครับผม
ครับ
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักพี่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใด ละนอ บัดนี้
สองผลงานเพลงนะครับศิลปินเตรียมความพร้อมหน้าเวทีเฝ้าของมากครับ
เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอ บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขผัดมาออกโตกับไอ้มีคนไม่แบบบ่เงินกันคักไอ้แค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอ้ก็แซวดี ง่ายทองปังงา ปานผู้กองนาน หมอลำใจถึกอายเอาตีนยำวนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากพี่น้องโทษจากเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นละใครแม่คุณตี อายละปีดผ้ากลางอย่างนี้โอ้ ยทิมน้องสาย ข้าวมอดเพิ่มมอนิเตอร์ให้หลานเนี่ยแค่ใดหนึ่ง ง่ายทองปังงามปานผู้กองนาน หมอลำใจถึกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์หักโคตรอายก็ได้หักพี่น้องโตนจากเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้น้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นละใครแม่คนตี อาย ละปีผากลางอย่างนี้โอ้ ยทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ
นี่ ผู้นี้ทิมน้องเสยแต่ผู้นี้เต้นเสยเลย แต่พี่น้องขอมาเยอะอุ๋งอิ๋งได้ไหมลูกสัมภเวสี
เอา
เพิ่นเล่นบ่ได้
อ่ะเดี๋ยวให้พอดิ้นเล่นผู้เดียวก็ได้พ่อบาสพ่อบาสนี่พ่อบาสเล่นได้
ประมาณเนี่ย
เออ
อุ้ย
มาพี่น้องเรียกร้องมามากเหลือเกิน
สัมภเวสี
เอาเอาท่อนเดียวก็ได้ฮะ
อันนี้ว่าเป็นสัมภเวสีเนี่ยนี่
ไม่อย่าง
เพราะว่าอย่างวันที่บ่หนึ่งเขียนนี่เวอร์มันนั่งอยู่หันเขาก็บรรยากาศค่ายอ่อสิเนี่ยเออวันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้านะครับพี่น้องเมื่อนั้นถ่ายทั้งวันถ่ายทำนะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังวันนั้น
ถ่ายทำภาพยนตร์ ครับ
หนังเรื่องไข่อ้ออยากให้พี่น้องเข้าไปห่วมน้ำกันออกกล้องน้ำกันตัว
หมวก
อืม
ไปแล้ว
จั่งใดคือเท่แท้แม่
เออ ใส่
ฮะ
นี่หาซื้อบ่มีน้ำตลาดบ่มีขายนี่
บ่มีดอกเพราะว่ามีขายอยู่นี่ละคือร้านสังฆภัณฑ์
ในมัตตวัด
นี่ร้านสังฆภัณฑ์จังสิมีขาย
บาบอบอร้านสักพัดกับบ่มี
อืม
ร้านหยังกันนะ
คอยในมัตตวัด คอยบ้านไม่ใหญ่ให้คอยขอซะเด้อเราอยู่ขาดภาคนะ
เอาบ่ได้ขอน้ำหลวง